So twerk it, bitch.
เอาละกราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมยูฟ่า Channel อาร์ เอ็ม นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาบอกอะไรบางอย่างให้กับท่านผู้ชมนะครับผมนั่นคือช่วงนี้ผมจะหายไปสักพักเนาะนะครับ ซึ่งอ่าอาจจะไม่มีคลิปใหม่ๆลงลงมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับยังก็ขออภัยด้วยก็แล้วกันนะครับผมอ่าแล้วก็แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือคาชาครับ แล้วก็ผมก็ได้เลิกเล่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่ผมนั้นได้เลิกเล่นไปนะครับผมคาชาครับนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับ เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวผมก็กลับมาโหลดใหม่เล่นใหม่แน่นอนนะผมในเดือนหน้านะครับ เดี๋ยวรอดูกันเอานะครับผมคาชาครับนะครับ แล้วก็สควิดเกมคาชาครับด้วยนะครับ ผมก็จะกลับมาทำอย่างแน่นอนนะครับ โอเคโอเคครับผมเดี๋ยวเข้าเรื่องกันต่อนะครับผมโอเค ช่วงนี้ผมจะหายไปสักพักเนาะนะครับ ก็ช่วงนี้ใครถามว่าเอ้ยเอ้ยพี่จะหายไปไหนทำไมไม่เห็นมาลงคลิปทำไมมีแต่คลิปเก่าๆลงมา ซึ่งผมไม่ได้หายตัวไปไหนหรอกครับผมผมจะเอาคลิปเก่าๆเนี่ยมาลงซ้ำๆแทนนะผมก็เอาไว้สำหรับท่านผู้ชมที่ยังไม่เคยดูเนาะนะครับผมก็จะเอามาลงซ้ำๆแทนนะครับผมยังไงก็ก็รอดูกันได้เลยนะครับผมเหมือนกันนี้นะครับ ก็ผมจะหายไปละก็ไม่มีคลิปอาจจะไม่มีคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้ดูกันแล้วนะครับผมผมก็จะลงคลิปเก่าๆแทนนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ เอาไว้เจอกันใหม่